เข้าไปเชี่ยวหมาก
แค่เขียน
อืมฝาด
รถฝาดสมานเยอรมนาถไง
ผักติ้วปล่อยกับปล่อยแบบเฮาเอายอด
ที่มาเฮาแสนคำ
เอาไปเฮ็ดชาดีกับ
ดูยะนางมีแต่รากใหญ่นั่นเลย
เออ
ที่มันขึ้นแถว ต้องขุดหน้าฝนถ้าหน้าร้อนขุดไม่ได้แต่นี้
พักแต้วกับติ้วขนเนี่ยมันอันเดียวกันไหมอาจารย์
แม่นอันเดียวกัน
ติ้วขนมันจะมีใบขนขน
พี่พวนนี่บอกหลายเลย นมควายพี่พวน
เนี่ยกาฝาก
ฝากนมควาย
เอาฝากนี่เอาไปไม่หมดเลยเยอะ
ฝากมะม่วงหิมพานต์
เอาเรามา มาได้อยู่ทางนี้ก็ได้อยู่ นี่จะแม่นแต้วนี่ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยว
อันนี้ก็ไม่ใช่
พี่โอ๋
นิมนต์ท่านเลยนะ
ที่ power ไม่ถึง
หนูบอกแล้วว่าที่นี่ยินดีต้อนรับ
ยะนาง
อันนี้ต้น ต้นประกอบเหลี่ยม
มะกอกเหลี่ยม มักเหลี่ยม
บักเหลี่ยม
มักเหลี่ยม
บักเหลี่ยมหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งต้น
ต้นบักเหลี่ยม
ต้นเลี่ยนบ่
มะกอกเหลี่ยม
ใช่ครับเลี่ยน
อ่าเลี่ยนที่เอาไปทำแก้โรคผิวหนัง ทีนี้ถ้าถ้าถ้าตกยางเนี่ย
เลี่ยนหรือมะกอก
บักเหลี่ยมบักกอกเหลี่ยม
เลี่ยนครับเลี่ยน
ต้นเลี่ยน
มะกอกเหลี่ยม
มะกอกเหลี่ยม
เลี่ยน
เออทีนี้ถ้ามันเป็นยางนะยางตัวนี้เนี่ยจะเอา เอาไปทำยาแก้พวกโรค บาดแผลมะเร็งได้ดี
โรคบาดแผล
มะกอกเหลี่ยม
เออ
มะเร็งผิว
เขาเรียกว่าชัน
รักษาบาดแผล
เออถ้าถ้า
ตาสิทธิ์ต้นที่ผมไปตัดเอาใบ
ถ้าเจอชันนะดี
ให้อาจารย์นะ เลี่ยน
ชันมะกอกเหลี่ยม
มะกอกเหลี่ยมเหลี่ยม
เป็นต้นต้นเลี่ยน กอกเหลี่ยมกอกเหลี่ยม ต้นเลี่ยน
เป็นตระกูลมะกอกไม่ใช่เลื่อนไปนะเลี่ยนหมายถึงว่า มันเอียนนั่นแหละ
นี่รัง มดหลี
มดหลี มดหลี
อันนี้อันนี้ต้นมหาด
มหาด มหาดที่เขาไปทำ
ทำสบู่ทำ
สบู่อ๋อ
อะไรบ้าง แล้วทีนี้ก็ โบราณเขาก็จะถากเอาเปลือกนี้ไปต้มให้มันได้ผง
ฟองใช่ไหมคะ
ผงฟองปวกหาดเนี่ยมาทำยาขับพยาธินี่
อ๋อขับพยาธิด้วย
แล้ว
รังมดดำทำ
รังมดหลีมันจะมีพิมพ์เสนอยู่ในตัวมัน เวลาเอาไปทำยาก็มันจะมีพิมพ์เสนอยู่ในในรังนี่แหละ
พิมพ์เสนอยู่ในนี้
พิมพ์เสนก็จะแก้อะไรได้บ้างพิมพ์เสนก็ไปดู
มันมันเหมือนกับ
พิมพ์เสนของ
ทั่วไปไหม
เขาลักษณะยังไงหอมหอมเหมือนของเราไหม
มันก็ขี่มดนั่นแหละพูดง่ายๆ
อ๋อมันก็คือฉี่มด
ขี่มดกับพิมพ์เสน
เออมันจะเป็นพิมพ์เสนทีนี้ถ้ามันไปอยู่ในบ้องไม้ไผ่ ก็พิมพ์เสนในบ้องไม้ไผ่ เออนี่เห็นไหมติดเสื้อได้ ไม่ร่วง
เอออ๋อใบ
เออ
ใบ
เออมาหาปุ๊บถ้าเข้าไปในห้องสอบปุ๊บถ้าดูลักษณะแล้วไม่มั่นใจก็ติดเสื้อตัวเอง
เสื้ออ๋อ
โอ้โอ้เทคนิคเนาะ
ไป
อาจารย์ไอ้ไอ้นี่หูปลาช่อน
นี่เป็นมหาเล็กอยู่
มันยังไม่มี
เออไม่แน่ใจ
ต้นบักหาด
อันนี้มะหวด
อ่ามะหวด
อันนี้มหาด
มะหวดใหญ่ มะหวดใหญ่นี่ก็จะแก้ไข้
กินอร่อย
มะหวดมะหาด
เป็นพืชตระกูลว่าที่ลูกยาว
ๆอันนี้ก็เถาไฟถึกอาจารย์
อ่ากำลังควายถึก
กำลังควายถึก
กำลังควายควายถึก วัวถึกควายถึก นั่นใครที่
อันนี้อะไร
อ่านี่หุ่นไฮ
หุ่นไฮ
ต้นหุ่นไฮ
หุ่นไฮ
ต้นหุ่นไฮแก้ยังไง
หุ่นไฮนี่จะบำรุงร่างกายบำรุงน้ำนม เวลา คลอดลูกใหม่เขาก็จะเอาไป
หมากคุณไฮ
เอาคุณไฮ
หุ่นไฮ
เอาคุณไฮคือกัน
บำรุงน้ำนม
เอาคุณไฮ
หุ่นไฮ หุ่นไฮ
เออบอกคุณไฮ บำรุงบำรุงน้ำนม มันจะบำรุงร่างกายได้ด้วยแล้วก็ถอนพิษได้ด้วยเขาเอาไปเข้ายาอัมพฤกษ์อัมพาตตัวนี้
เอารากใช่ไหมคะไหนนะ
อ่าใช้ได้ทั้งต้นสิ
ใครถ่ายรูปส่งเข้าห้องด้วยนะคะพร้อมชื่อนะ
หุ่นหุ่นไฮ
คน
บ่บอกเตาลี่จน
เตาลี่
เตาลี่
หลายต้นอยู่
โอ้มาควรไงเต่า
ไงไงเต่ามันไปรีตรงนั้นไงระวังระวังเต่าพี่ เต่ายาวๆนะรู้จักเต่ายาวไหม รู้จักเต่ายาวไหม
หุ่นให้
งูไง
ไม่ได้ต้องหุ่นให้สมัดใจไม่รักเออ
เนี่ยใครอยากได้ต้นเล็กมาเนี่ย
อะไร
สมัด
ไอ้ลูกไอ้
เอออัศคุณ
สมัดเหรอ
เอาลูกมันไปเพาะได้นั่นเยอะแยะ ปลูกก็ไปปลูก อ๋อนี่เรามาป้านี่เราก็กลับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวกลับแล้วอันคุณครูไม่เอาต้นนี้
นี่มาพามาดูกำแพงเก้าชั้น นนทรี
นนทรี
นนทรีอะล้างนี่แหละนนทรี
แก้อะไรคะ
นนทรีนี่จะเอาเปลือกไปต้มกินแก้มดลูกหย่อน แก้ปวดมดลูก ถ้าเอาเปลือกไปต้มชาล้างบาดแผล มีรสฝาดสมานแผลได้ดี เออ
ล่าง
นี่ต้นอะไรเนี่ย
เหมือดคน
อ๋ออันเดียวกันเหมือดคน
อ่านี่เหมือดคน
เหมือดคนหรือหมีอาจารย์เหมือดคน
เหมือดคน
นี่แหละที่เล็บ
นี่เหมือนคนเมื่อกี้เหมือน
ต้นนี้ต้นเดียว
เออนี่ต้นเดียวกัน เหมือดคนมีเหมือดขนมีเหมือดคน
อ๋อเหมือดคนเหมือดคนนี่ไม่มีขน
อะไรใครท่อง
ภาษาอะไรเมื่อคืนภาษาอะไร
ภาษาอะไรคะ
ภาษา
นี่เหมือดคน
ภาษาจันแดง
เหมือดคนคล้ายหมีเหม็นแต่ใบแข็ง
เอามาดูกำแพงเจ็ดชั้นนี่ กำแพงเจ็ดชั้น อันนี้เจ็ดชั้น
หลุมนก
อ่า ลูกจะเล็กใบจะเล็ก ตัดเข้าไปตัดเข้าไปในต้นเนี่ยจะสีชมพูสีเป็นชั้นๆอยู่
อ๋อมันมันหลายชั้นเลย
นี่เด้ สีชมพูนี่
นี่ลูก
สวยครับหลายชั้นเลย
อันนี้กำแพงเจ็ดชั้น ขับผายลมขับเลือดเน่า กินแล้วกิน ตอนที่อยู่ไฟมันจะขับ เลือดเสียน้ำเข้าปลาได้ด้วย อ่านี่ดูดูใบมันนะ ใบเล็กนะตัวนี้ ลูกเล็กลูกเท่านิ้วก้อยนี่แหละ ลูกกินได้หวาน ไปดูกำแพงเก้าชั้นนั่นข้างหลังนั่น
กำแพงเก้าชั้น
นี่นี่นี่
ยังไม่ถึงเลยอาจารย์จะไปเก้า
อ้าวใครยังไม่ได้ดู
แปดชั้นอยู่ตรงไหนครับ
เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อน
ไหนเก้าคะอาจารย์
นี่ใบใหญ่ๆนี่
อ๋ออันนี้เก้า
นี่เก้าชั้นนี่
กำแพงเก้าชั้นโอ้สวยมาก
ตะกวงแถวบ้านเราเรียกว่าเอ่ออันนี้ตะกวงอันนั้นตะไคร้
อ่าเก้าชั้น
เก้าชั้น
ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูด้วยนะคะ
ตะกวงนะครับ
ตะกวง
อ่านี่แหละ ที่พามาดูก็จะพามาดูต้นนี้แหละ แล้วเราก็กลับ
อ่ามันมันแก้อะไรได้บ้างครับอาจารย์
อันนี้ก็ขับเลือดเน่าขับลม
กินสองตัวนะคะก้าวขาซ้ายก็ตดก้าวขาขวาก็ตด
โอ้
ไม่ก้าว
อันนี้คือต้นเดียวกัน
เก้าชั้น ต้นนี้นะ
อันนี้ได้มาจากไหน
ตรงนี้อะค่ะ
เออนี่แหละเก้ากันเก้าชั้น แบ่งจากเก้าเป็นเจ็ดเป็นเก้า
ก้าวขาซ้ายก็ตดก้าวขาขวาก็ตด
เขามีลูกผมอยู่ข้างบนยังไม่หล่น สุดยอด ผมจะเอากลับไปด้วย
หน้านี้ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไปลองเลยพี่ประมวล เต้เอาไปต้มด้วย
ไม่
เย็นนี้จะได้ก้าวขาซ้ายตด
เราแน่นแน่นหน้าอกไงเราแก้ลม แก้ลมมันแก้เสมหะด้วยนะอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่
ลมลมกับ
ยังไม่เยอะมันต้องเอาเถาใหญ่
ๆไงแล้วก็เอาลมออกมันก็จะไม่เป็นเสมหะ
ๆหุ่นเดี๋ยวไปตัดเอาตัวใหญ่ๆ
ใบนี่จะใช่ไหมอาจารย์ต้นเล็ก
มันไม่มันลดมันมันขับลมออก
รากต้องสีเหลืองก่อน
เออรากต้องสีเหลือง
อาจารย์ครับนี่ใช่หมากเขา
ใช่เออนั่นแหละ
เออนี่แหละ
ขอบคุณนะพี่ช้าง
รากสีเหลือง
ยืมยืมเมียนหน่อยครับ
มีข้างบนอยู่อันหนึ่ง
เออลองดู มันไม่ใช่นะ
ใบไม่ใช่
ผมจะต้มกินนะแล้วมันจะแก้ดูไหม
นี่นี่นี่มาดูตัวนี้
ถ้าผลรากมันจะสีเหลืองเลย
นี่เถาเริ่มเลยนี่ เอาไปด้วยนี่ เอาไปต้มให้กิน
เนี่ยผมเทส
ต้องไปทดลองยานะ
นู่นไปเอาปลายมันไป
ปลายจะดีกว่า
ไม่มันจะได้ไม่ทำลาย ทรัพยากรธรรมชาติ เอาไว้ให้รุ่นต่อไปดู
ต้นมันจะต้นมันจะสีมนมนบอกค่ะ
นี่นี่ เอาช่วงนี้ก็แจ๋วแล้ว โอ้นุ่นลูกเต็มเลย
ลูกทานได้ไหมครับ
นี่ลูกอยู่เต็มเลย
ลูกมันทานได้ไหมครับ
ทานได้อร่อยหวานดี
แก้รสอะไรครับ แก้เป็นยาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ลูกก็กินเป็นอาหารนี่แหละ
ไหนครับลูก
อันนี้เก้าชั้นเดี๋ยว
รถยืดไม่ให้หน่อย มามามาเดี๋ยวไปหาไม่ได้
นี่ขึ้นเอาเท่
ลูกงาม
คืออะไรลูกเยอะดิ
โอ้ครูครับแต่มดดำ
ขับลม
มดดำทำงานแล้วนะ
แก้แก้เสมหะมันจะแก้เสมหะได้เพราะมัน
มดดำทำงานแล้วนะเพราะเราไปฟันต้น
แก้ ลมกับน้ำเนี่ยกำเริบเนี่ยมันมันจะสร้างเสลดเนี่ย
เอาเอาไปดูเอาไปดูเอา
อ่าตรงนี้มันเอ่อไอ้นี่หรือเปล่าอาจารย์ ใช่ผมขึ้นมารับประกันคือกันไทยเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้ครับ
ซื้อหน่อย
อยากได้ลูกมันนี่เลย
ยาวแบบแล้วสามสิบแค่สามสี่ก่อน
เอาไม้มาเลย
ลูก
อุ้ย
เอาคนคุณหมอขึ้นละบาท
ดำจะทำงานแล้วครับ รีบขึ้นรีบลง
อันนี้อะไรครับขอโทษที
เก้าชั้น
ตอบให้ถูก
เดี๋ยวกันยางตา
ลงไม่ได้เลยครับ
เอา กินได้
เพื่อนไอ้เพื่อนเพื่อนได้บาทเลยโอ้ย
ไอ้ว่ากินละไอ้ว่าเนี่ย
โอ้ยกระถาเลยเถอะ
โมหูจักโมหูจักซื้อเจ้าของตน เป็นพ่อใหญ่แล้วง่วงนี่แสดงว่าหูจักซื้อเจ้าของสแม่นี่ อาสกุลเทศ เอา อาสกุลเทศ
มันทอกินไปเลย
แล้วเดี๋ยวไปปลูก
เฮ้ยเอาไปกินกันไปเขาขี่ออกมาคือขี่ทั้งหมดนี่
เมื่อเร็ว
ไม่เอาไปปลูกก็ไปค้นหาที่ขี่
แล้วเราเมื่อกี้นี่ใครได้ไปหรือยัง เออเก้าชั้น
กินได้เลย
ใช่ เจ็ดชั้นมันจะลูกเล็ก นะ ไปแล้วกลับ
ไปเพื่อนรอแล้วเนาะไป
เป็นจะรอ
นั่นแหละลูกมันครู
ไอ้อีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวละ
ครูอันนี้ใช่ลูกมันกำแพงเก้าชั้นไหมคะ
อันนั้นเจ็ด
เอออันนี้ กระตังใบ ตั้งไก่
ไม่ลูกมัน
อันนี้จะไปต้มกินลิซิดวงเลือดออกนี่ลิซิดวงบันทะโลกนี่ดีมาก
เอาลากตังใบ
ใช่เวลาเป็นมะเร็งก็เอาตัวนี้ไปต้มให้กิน
กิน
แก้มะเร็งได้ด้วย
รากมันเหมือน กระชายเลย
ปลูกเลยนี่ปลูกได้
มาขอขอใกล้ๆหน่อยครับ
ได้ครับกินได้ไหมครับน้ำเนี่ย
กินได้
ได้น้ำมันกินได้
มันไหลออกมา
นั่นแหละกินได้ เอากินน้ำกินน้ำจากเถา
เดี๋ยวเดี๋ยวประมวลดูนี่อ่ากิน
กินแล้วออกเขาใช่ไหมครับ
ผมถ้าเดินป่าแล้วไม่มีน้ำเนี่ยมันกินได้
ตัดอย่างนี้เลยกิน
กินเลยนี่
เออมันยังไม่มันไหลมาเรื่อยๆอยู่
เอาน้ำเยอะ
กินเลยคนนี้
แก้เสมหะ
จะได้สวยมาก
เออไปเดินกลับ
สวย ผิวสวยเพราะว่าตื่นตื่นไม่ทัน อาจารย์ผมขอตะไคร้เลยครับตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ผมจะไปต้มยา
ต้มสดมันก็ดีออกหวานน้ำจังน้อย
ตาเช่นหมอกเช่นแดดครับ
ต้มคู่กัน เอาเอาไปให้เพื่อนดูด้วยก็ได้ กำแพงเจ็ดกำแพงเก้านี่เออพอดีเลย
ไม่จะเป็นสิบหกชั้นนะ
ก็เป็นสิบหกชั้น
น้ำมันเยอะมากครับ
กำแพงสิบหกชั้น
น้ำมันแตกพักๆเลย
เออนั่นก็ตั้งใบ พูดเอา ตั้งไกล เสียมอยู่ไหนเสียม
เสียมเสียมเสียม
เสียมมาขุดให้เพื่อนหน่อยนี่ เสียมมาขอเสียมหน่อย
เล่นพยามือเหล็กเลย
จะเป็นเสียงแขกแซวๆอยู่เนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนตัวเองเลยนึกถึงตัวเอง
เข้าป่าไปเข้าอะไรป่าไอ้ที่เขาห่วงห้ามแล้วเสียงแซว
โดนแน่เลย ครูต้องพาเด็กๆ
ต้องซื้อที่ครอบไว้
ไม่มีไผ่
อืม
จะไม่มีเสียงต้องซื้อที่ครอบไว้
เด็กแพทย์แผนไทยจะไม่มี
แพทย์แผนไทยต้องเป็นแบบนี้
มันจะสนุกไม่ใช่ มันจะเฮ่
ผู้ค้าไม่เพื่อนไม่เพื่อนทุกหนักขอกลับบ้านนะคะ
โอ้โห
เอาผ้าเขามาแต่ปวดทุกนี่แหละใช่เลย
โอ้ไปสิ
จำได้ไหมเนี่ย
สารแก
ถามคำเดียวว่า
ไปรีบรีบถ้างั้นไป
อันนี้ อันนี้
เข้าป่าไปถ้าอดไม่ไหวก็